Application ช้อปปิ้งออนไลน์จากประเทศจีนกำลังทำลาย SME ของประเทศประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในโลกยุคปัจจุบันครับ กระแสของ Digitalization กับ Globalization ได้ผลักดันให้มี application สำหรับช้อปปิ้งออนไลน์เติบโตขึ้นเป็นอย่างมาก เรามีระบบดิจิทัลที่สามารถมองหาสินค้าได้จาก application ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีสินค้านั้นอยู่ในประเทศเรา และด้วยกระแส globalization โลกเป็นใบเดียวกันแล้วทำให้อุปสรรคในการขนส่งสินค้าและเรียนรู้สินค้าระหว่างกันเนี่ยมันหายไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราอยู่ที่ไหนในโลกเราสามารถใช้ application ออนไลน์สามารถสั่งซื้อสินค้าจากประเทศอื่นๆ แล้วมาส่งที่ประเทศของเราหรือบ้านที่เราอยู่ได้ในราคาที่ไม่แพงอย่างในอดีตอีกต่อไปแล้ว แล้วก็นำมาซึ่งการเติบโตของ application การช้อปปิ้งออนไลน์เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะยิ่ง application จากประเทศจีน และณปัจจุบันครับ ประเทศประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนทั้งหลายกำลังถูกโจมตีไปที่ SME ของกลุ่มประเทศของเขาเป็นอย่างมาก เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยการซื้อของจากต่างประเทศนะครับ มันมีต้นทุนที่แพงกว่าการผลิตภายในประเทศสำหรับสินค้าราคาถูกที่ SME ของประเทศนั้นๆผลิตเองได้นะครับ เพราะว่าต้นทุนมันถูกราคาสินค้าไม่แพงนัก มันไม่คุ้มค่ากับทั้งภาษีนำเข้า แล้วก็เรื่องของค่าขนส่ง แต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ ภาษีลดลงเป็นอย่างมากจาก FTA และด้วยกระแส globalization ทำให้ค่าขนส่งลดลงเป็นอย่างมากเช่นกัน บวกกับเรื่องของการประหยัดจากขนาดการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนที่เข้ามาอุดหนุนสินค้าของเขา ให้สามารถมีต้นทุนในการไปขายต่างประเทศที่ถูกลงด้วยปัจจัยต่างๆนะครับ ก็ทำให้ application การขายของออนไลน์ของประเทศจีนเนี่ยได้รับความนิยมในประเทศอาเซียนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะยิ่งสินค้าราคาถูกที่เคยใช้ SME ของประเทศตัวเองผลิตได้นะครับ และไม่ถูกโจมตีจากต่างประเทศ เมื่อเกิดปัญหานี้ขึ้นมาครับ หลายๆประเทศพยายามต่อสู้ด้วยมาตรการหลายๆอย่างครับ ประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศแรกในอาเซียนครับ ที่ได้ต่อสู้กับเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะว่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ รัฐบาลอินโดนีเซียได้สั่งถอด application ชื่อดังของประเทศจีนครับ ก็คือ temu ออกจาก application store ตามมือถือและคอมพิวเตอร์ต่างๆของประเทศอินโดนีเซียครับ เพราะเป้าหมายของเขาบอกว่า temu เนี่ยเข้ามาขายของในราคาถูกจน SME ของประเทศของเขาเนี่ยไม่สามารถสู้ได้ ประเทศเวียดนามตามมาครับ สัปดาห์ที่ผ่านมารัฐบาลเวียดนาม ประกาศขู่ไปยัง temu แล้วก็ผู้ขายสินค้าฟาสต์แฟชั่นชื่อดังของประเทศจีนก็คือ shein นะครับว่าจะถูกแบนภายในสิ้นเดือนนี้ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ทั้งสองยี่ห้อของการขายของออนไลน์เนี่ยเข้ามาทำลายเศรษฐกิจรายเล็กรายน้อยรายย่อยของประเทศเขานะครับ การไหลเข้าอย่างรวดเร็วของสินค้าราคาถูกจากประเทศจีนเนี่ยมันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างสนับสนุนครับ อย่างเช่นเรื่องของภาษีนำเข้าที่ถูกลงมากจาก FTA นะครับ มันก็ได้มาทำลายผู้ขายภายในประเทศรวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ภายในประเทศด้วย เพราะว่าด้วยการที่ต้นทุนต่างๆ ของเขาลดลงเป็นอย่างมาก แล้วก็จีนนะครับเขามี economy of scale สูงมาก โรงงานเขามีขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยของเขาถูกลงกว่า โรงงานที่อยู่ภายในประเทศแต่ละประเทศของประเทศอาเซียนเป็นอย่างมากนะครับ แล้วเขาก็มีคุณภาพที่ดี ราคาที่สามารถแข่งขันได้ แล้วก็ความสามารถในการส่งสินค้าอย่างรวดเร็ว มันก็เข้ามาโจมตี ตลาด SME ของอาเซียนนะครับ ซึ่งมันเป็นประเด็นที่รัฐบาลของแต่ละประเทศในอาเซียนเนี่ยจำเป็นจะต้องพิจารณาครับ ว่าจะรับมือกับปรากฏการณ์นี้อย่างไร แม้แต่ผู้ผลิตของเล่นของประเทศไทยนะครับ ชื่อทักษะทอยนะครับ เขาก็ยังให้สัมภาษณ์กับ The Guardian สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษในประเด็นนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยในฐานะผู้ผลิตของเล่นในประเทศไทยเนี่ยจะหาซัพพลายเออร์ผู้ผลิตชิ้นส่วนผู้ผลิตวัตถุดิบที่มาประกอบเป็นของเล่นของเขาที่ส่งมาให้เขาเนี่ยที่เป็นรายย่อยของประเทศไทยซัพพลายเออร์ของประเทศไทยจริงๆเนี่ยได้ยากมากๆ เพราะว่าคนเดิมที่เคยสั่งอยู่เนี่ยปิดกิจการกันไปหมดแล้ว มีการประมาณการจากรอยเตอร์ครับว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมของประเทศไทยทุกสาขาอุตสาหกรรมนะครับปิดตัวไปเกือบ 2,000 แห่ง แล้วก็มีคนตกงานนะครับมากกว่า 50,000 คน แล้วก็ประเด็นหลักของการปิดตัวลงก็คือไม่สามารถแข่งเรื่องราคา จากผู้ผลิตแล้วก็ application ออนไลน์จากประเทศจีนได้ เพราะว่าต้นทุนของประเทศไทยทั้งเรื่องของการผลิตค่าแรงและอื่นๆเนี่ยสูงกว่าที่ผลิตในประเทศจีนรวมค่าภาษีนำเข้าซึ่งถูกลงมาก และค่าขนส่งที่รัฐบาลจีนให้การสนับสนุนอีกนะครับ การไหลเข้าของสินค้าและวัตถุดิบรวมถึงทุกอย่างจากประเทศจีนเนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญที่ว่ารายเล็กรายน้อยเนี่ยจะอยู่อย่างไรนะครับ แม้แต่ในประเทศจีนเองครับก็จะมีแอปขายของออนไลน์ภายในประเทศเขาชื่อพินดูดูนะครับ เปิดมาตั้งแต่ปี 2015 แล้วก็แอปนี้ก็ออกไปทั่วโลกครับ เริ่มไปตีตลาดที่ประเทศอเมริกาในปี 2022 นะครับ แล้วก็ในปี 2023 ก็เข้าสู่ตลาดของยุโรป แล้วก็โจมตีตลาดการผลิต โดยเฉพาะยิ่ง SME ของยุโรปเป็นอย่างมาก ส่วน temu นะครับมุ่งที่จะขยายเข้ามาในประเทศประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ ในปี 2023 เขาเริ่มขยายไปที่ฟิลิปปินส์และมาเลเซียก่อน แล้วก็ปีนี้ครับปี 2024 ก็เข้ามาที่ประเทศไทย บรูไน แล้วก็ประเทศเวียดนาม ประเด็นสำคัญที่ผมเกริ่นเอาไว้ตอนแรกแล้วก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยการโจมตีของสินค้าจากต่างชาติเนี่ยมันโจมตีไปที่ตลาดของสินค้าที่มีราคาสูงเพราะมันต้องสู้กับค่าภาษีนำเข้าบวกกับค่าขนส่งระยะไกลนะครับที่มีราคาแพงแต่ณวันนี้เนี่ยราคาของ2ตัวนี้ค่าภาษีอากรการนำเข้ากับเรื่องของค่าขนส่งลดลงเป็นอย่างมากและรัฐบาลจีนก็ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับให้เงินอุดหนุนไปในหลากหลายมิติหลากหลายเงื่อนไข แล้วสิ่งสำคัญก็คือว่า สิ่งที่ดึงดูดใจให้ application การช้อปปิ้งออนไลน์จากประเทศจีนเข้ามาในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพราะการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศแถบนี้แหละครับทำให้เกิดชนชั้นกลางที่มีความสามารถในการจับจ่ายซื้อสินค้าเพิ่มขึ้นแล้วด้วยตลาดออนไลน์ด้วยระบบดิจิทัลนะครับเขาสามารถมองเห็น สินค้าจากประเทศอื่นๆโดยเฉพาะยิ่งประเทศจีนที่เป็นตลาดใหญ่และมีสินค้าราคาถูกได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเข้าถึง ผู้ขายได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นตลาดใหญ่ทีเดียวครับเพราะว่ามีการประมาณการว่าตลาดการช้อปปิ้งออนไลน์ในปี 2024 ของอาเซียนเนี่ยนะครับมีมูลค่าถึง 160,000 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว การเติบโตขึ้นของ application temu แล้วก็ shein นะครับมันเป็นประเด็นสำคัญอีกมุมหนึ่งก็คือว่า ตลาดการขายของออนไลน์ในประเทศจีนเนี่ยเริ่มเกิดปัญหาครับอย่างพินดูดูเนี่ยครับที่ขายของในประเทศจีนก็เริ่มเกิดปัญหาเพราะว่าการชะงักงันของเศรษฐกิจภายในประเทศจีนเองสิ่งสำคัญก็คือเมื่อประเทศจีนไม่สามารถที่จะ เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจของการช้อปปิ้งออนไลน์ได้แบบเดิมเพราะว่าความชะงักงันทางเศรษฐกิจแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันที่ลดลงเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคปี 2010 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดการขายของออนไลน์ในประเทศจีนลดลงเรื่อยๆก็เป็นเรื่องปกติครับที่ต้องออกมาหาตลาดเกิดใหม่แล้วก็ตลาดที่ยังมีกำลังซื้อสูงสามารถขายได้มากในต่างประเทศ อีกข้างหนึ่งครับเศรษฐกิจชะงักงันของประเทศจีนไม่ได้ส่งผลกระทบทางลบต่อผู้ขายของออนไลน์เท่านั้นยังส่งผลกระทบต่อโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหลายในประเทศจีนก็คือไม่สามารถเดินกำลังการผลิตได้เต็มประสิทธิภาพเพราะลูกค้ามันลดลงความต้องการในการผลิตมันลดลงเพราะฉะนั้นเพื่อจะคงความสามารถในการผลิตให้ได้คงเดิมเนี่ยเขาก็เลยเปิดตลาดออกมาข้างนอกแล้ว application ขายของออนไลน์ก็ตอบสนองตรงนั้นก็คือหาช่องทางในการขายเพื่อให้โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในประเทศจีนที่มีกำลังการผลิตเป็นจำนวนมากแต่ตลาดไม่ได้ต้องการกำลังการผลิตขนาดนั้นนะครับภายในประเทศก็มีตลาดต่างประเทศที่จะมาซับเอากำลังการผลิตที่ล้นนะครับที่เหลือจากความต้องการภายในประเทศได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุว่ารัฐบาลจีนจึงสนับสนุนแล้วถามว่าราคามันถูกแค่ไหนนะครับ เว็บไซต์ของ The Guardian ได้ยกตัวอย่างหลายๆสินค้าทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคสของโทรศัพท์มือถืออันหนึ่งนะครับที่ temu ขายในราคา3เหรียญเท่านั้นแต่ว่าถ้าซื้อในประเทศไทยครับราคา7เท่าก็คือประมาณ21เหรียญแล้วคุณภาพแทบไม่ต่างกันเลยนะครับหรือว่ากระเป๋าผู้หญิงนะครับที่ราคา3เหรียญสหรัฐในแอป temu แต่ว่าผู้ผลิตสินค้าและผู้ขายสินค้าในประเทศอินโดนีเซียครับตั้งราคาแล้วก็ต้นทุนประมาณนั้นนะครับสูงกว่าราคาที่ temu ขายถึง6เท่า หรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตนะครับที่ขายในประเทศเวียดนาม ตลาดออนไลน์ของเวียดนามแอปของเวียดนามเองขายในราคา15ดอลลาร์แต่ว่าขายบนแอป temu ราคาพอๆกันครับแต่ว่ามีค่าส่งฟรีแต่ถ้าซื้อในเวียดนามต้องเสียค่าส่งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้นี่คือขีดความสามารถในการแข่งขันที่ท้องถิ่นนะครับ SME ต่างๆเนี่ยสู้ไม่ได้ ประเด็นสำคัญก็คือว่าประเทศหลายๆประเทศครับพยายามที่จะแก้ปัญหาตัวนี้พยายามปกป้องเศรษฐกิจภายในประเทศและอีกข้างหนึ่งครับการที่มีสินค้านำเข้าจากประเทศอื่นๆมากเนี่ยแม้ว่าจะได้ภาษีนำเข้าซึ่งก็ไม่มากนักนะครับเพราะว่ากฎเกณฑ์ต่างๆของโลกเนี่ยได้ทำให้ราคาถูกลงผนวกกับภาษีนำเข้าของแต่ละประเทศก็ลดลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ยิ่งนำเข้าสินค้ามากเท่าไหร่ผ่านอีคอมเมิร์ซของประเทศจีนมากเท่าไหร่ ก็แปลว่าภาษีที่เกิดจากธุรกิจต่างๆโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆภายในประเทศที่เคยผลิตได้และเสียภาษีให้กับรัฐบาลเนี่ยมันลดลงไปด้วยครับยิ่งโรงงานต้องปิดตัวลงเนื่องจากสินค้าจีนโจมตีจนสู้ไม่ไหวเนี่ยก็แปลว่ารัฐบาลก็ต้องจ่ายเงินชดเชยมีสวัสดิการต่างๆไปช่วยผู้ตกงานแถมยังไม่ได้ภาษีกลับเข้ามาจากเงินเดือนซึ่งหายไปจากการตกงานอีกนะครับ รัฐบาลอินโดนีเซียได้พยายามสู้ตรงนี้นะครับที่บอกว่าสั่งแบนแอป temu ออกจาก App Store นะครับของอินโดนีเซียนอกจากนี้ครับ ในช่วงกลางปีนะครับเขายังบังคับให้ TikTok Shop นะครับซึ่งเป็นการซื้อของออนไลน์ผ่านแอป TikTok เนี่ยนะครับ จะต้องซื้อหุ้นของบริษัท SME ที่ขายของออนไลน์ของประเทศอินโดนีเซียเองเพื่อจะดำเนินธุรกิจต่อไปถ้าคุณไม่ช่วยซื้อช่วยประคองเรื่องของธุรกิจของเขาเอาไปควบรวมเพื่อเขาให้ได้เงินกลับมาด้วยเนี่ยเขาก็ไม่ให้ใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจในประเทศอินโดนีเซียครับ สิ่งที่สำคัญตัวนี้ก็คือว่าแม้ว่าจะถูกแบนแต่ว่าเขาไม่ยอมแพ้ครับ temu เนี่ยถูกแบนแล้วก็ยื่นใบสมัครใหม่ยื่นขอสมัครเข้ามาเปิดตลาดในอินโดนีเซียอยู่เรื่อยๆครับโดนแบนก็ยื่นใหม่โดนแบนก็ยื่นใหม่แม้ว่ารัฐบาลอินโดนีเซียจะประกาศชัดเจนว่าจะไม่รับนะจะไม่ทำการอนุมัติ เพื่อให้คุณเข้ามาขายในประเทศเขาก็ยังยื่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าเขาจะได้เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญตัวนี้ก็คือว่าการต่อสู้เพื่อตลาดภายในประเทศเนี่ยมันไม่ใช่แค่การปกป้องตลาดครับมันหมายถึงการมีงานทำมันหมายถึงการมีเรื่องของฐานภาษีและการลดสวัสดิการต่างๆที่จะช่วยเหลือคนตกงานเพราะถ้าโรงงานและธุรกิจการขายของในประเทศยังอยู่ได้แปลว่ายังมีคนได้เงินเดือนมีคนจ่ายภาษีมีคนมีงานทำสามารถเลี้ยงตัวเองได้อยู่ปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศก็ลดลงหรือไม่มีนะครับ หันกลับมาดูประเทศไทยครับเรารับมือกับมันยังไงบ้างผมรู้สึกว่าแปลกครับทำไมผมถึงรู้สึกว่าแปลกเพราะว่าหลายเดือนที่ผ่านมาครับรัฐบาลไทยประกาศจะเก็บภาษีเก็บแวตนะครับจากสินค้านำเข้าจากต่างประเทศโดยการสั่งออนไลน์เนี่ยนะครับ ราคาตั้งแต่ 1,500 บาทขึ้นไปในมุมหนึ่งรัฐก็คงคิดว่าจะเก็บภาษีที่เป็นเนื้อเป็นหนังนะครับเพราะว่าราคาถูกกว่านั้นไปไล่เก็บภาษีทีละบาท2บาทมันก็ไม่คุ้มกับค่าจัดเก็บค่าเอกสารค่าอื่นๆนะครับแต่มุมหนึ่งที่เราต้องคิดก็คือว่าการเก็บภาษีตั้งแต่ 1,500 บาทสำหรับสินค้านะครับขึ้นไปเนี่ย มันไปทำให้ SME สู้ไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่ารายย่อยเนี่ยเขาขายของไม่เกิน 1,500 บาทครับรายย่อยของไทยเนี่ย ปรากฏว่าไม่ได้มีกำแพงภาษีมาช่วยเขาแต่มีกำแพงภาษีไปช่วยผู้ขายที่ขายของราคาแพงขายของตั้งแต่ ราคาเกิน 1,500 บาทขึ้นไปมีกำแพงภาษีมากับสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศจีนแต่รายย่อยครับที่ขายของต่ำกว่า 1,500 บาทยังโดนตลาดของจีนโจมตีอยู่เหมือนเดิม ก็เป็นเรื่องแปลกทีเดียวครับในขณะที่รัฐบาลของเวียดนามและอินโดนีเซียพยายามปกป้องรายย่อยรัฐบาลไทยออกมาตรการเพื่อปกป้องรายใหญ่ซะอย่างนั้นนะครับโดยอ้างว่าเอกสารมันทำยากแล้วก็ไม่คุ้มค่าที่จะเก็บได้เล็กๆน้อยๆจากสินค้าราคาต่ำกว่า 1,500 บาท ลงมา ก็เป็นเรื่องที่พวกเราต้องคิดครับว่าเราควรจะทำอย่างไรและเราควรจะเรียกร้องอะไรจากรัฐบาลวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ